พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่2ข้อที่5ถึงข้อที่6บันทึกว่า พวกเขาจะฟังหรือปฏิเสธก็ตาม เพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏ พวกเขาจะได้รู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งท่ามกลางพวกเขาแล้ว ส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ย อย่ากลัวพวกเขาหรือคำพูดของเขา ถึงแม้ว่าต้นหนามและหนามพุงดอจะอยู่กับเจ้า และเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางแมงป่อง ก็อย่ากลัวคำพูดของพวกเขา และอย่าท้อถอยเพราะสีหน้าของพวกเขา เพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏ ข้อคิดจากพระวจนะ หน้าที่ของผู้รับใช้ 1. พูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสให้ประชากรของพระองค์ ไม่ว่าเขาจะฟังหรือไม่เราก็ต้องพูด 2. เป็นตัวแทนของพระเจ้าท่ามกลางคนของพระองค์ ให้รู้ว่าพระเจ้าส่งเรามาเพื่อเขา 3. อดทนในสถานการณ์ต่างๆ อย่างไม่ท้อถอย เช่น คำพูดของคน สีหน้าของคน ขวากหนาม อุปสรรค การต่อสู้ หรือการขัดขวาง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ